สวัสดีครับร้านลงเอยออโต้คาร์ของเรานะครับมีทั้งรถยุโรปรถญี่ปุ่นนะครับรถปิกอัพรถเก๋งเล็กอีโก้คาร์ก็มีนะครับรถเราเป็นรถบ้านแท้มีทั้ง Honda Toyota มีทุกแบรนด์นะครับออกรถศูนย์บาทนะครับออกรถศูนย์บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ร้านเราอยู่ถนนมิตรภาพนะครับขาเข้าจากเมืองอุดรเยื้องๆโลตัสเอ็กต้านะครับก่อนถึงมขมาผมจะพามาดูรถกันนะครับของร้านเราเป็นยังไงนะครับอย่างตัวนี้รีโวปียี่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้รีโวปียี่สิบ นี่ใหม่ๆเลยไททันปี สองพันยี่สิบสอง นะครับตัวนี้รถปีเดียวนะครับ ตัวนี้ All New ปี สิบเจ็ด นะครับตัวนี้เป็นตัวสูงรีโวปี สิบหก ครับ ตัวนี้ปี สิบแปดอ่าฟอร์ดเราก็มีนะครับ เซียนต้าปี สิบแปด ครับ แอคคอร์ดปี สิบสาม เราก็มีนะ ส่วนตัวนี้เป็น Accord ปี สิบเก้า หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับใหม่มากเลยตัวนี้ Altis ปี สิบเจ็ด ครับเราก็มีสวยๆเดิมๆทุกคันครับ วีออสปี สิบเก้า ครับตัวนี้ ปี สิบสี่ เราก็มีครับคัน สองแสน กว่าบาทครับ อันนี้ก็ทีเด็ดเลยครับ City หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ อันนี้แจ๊สปี สิบสี่ นี้แจ๊สปี สิบสาม ส่วนคันนี้แจ๊สปี สองพันสิบแปด นะครับราคาก็อยู่ประมาณ ห้าแสน ต้นๆครับ เบนซ์เราก็มีนะ เบนซ์เราอยู่ประมาณไม่ถึงล้าน แปดเก้าแสนครับตัวนี้นี่แหละครับคือบรรยากาศของรถในร้านเราครับสวยๆคัดเกรดมาแล้วครับเกรด เอ แวะเข้ามาทดลองขับมาชมรถหรืออยากเซ็นสัญญาเรามีบริการไฟแนนซ์ทุกวันเลยครับทั้งเจ็ดวันร้านเราเปิดทุกวันครับมีบริการเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านนะครับจัดส่งรถก็มีบริการส่งถึงหน้าบ้านฟรีด้วยนะครับทั่วประเทศไทยครับ